สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องพระนอนนะคะ แล้วก็ที่มาของพระนอน ประวัติของพระนอนแบบสั้นๆนะคะ ทุกคน สั้นจริงๆแหละนะคะ จริงๆแล้วเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็พอดีตอนนั้นนั่งดูไลฟ์แล้วรู้สึกแบบ เอ๊ะ กี้ยังไปไลฟ์อะไรในตู้เย็นวะ อะไรเงี้ย ก็เลยลบทิ้งไปนะคะ ทุกคนคะอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เรากลับเข้าสู่โหมดของการทำเรื่องราวของศาสนาต่อนะคะ ทุกคน จบเรื่องต่างๆนานาทิ้งไว้ข้างหลังไปแล้วนะคะ กี้ทำหน้าที่ของกี้ไปหมดแล้วนะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน พระนอน ขอยกตัวอย่างใช้รูปภาพของที่ พระนอนที่วัดโลกยสุธาที่อยุธยาเราเนี่ยนะคะ จะได้เห็นชัดๆหน่อยเพราะว่าองค์ค่อนข้างใหญ่ คือที่มาที่ไปของพระนอนเนี่ยนะคะ ทุกคน หรือว่าพระพระไสยญาติเนี่ย เป็นปางประจำคนเกิดวันอังคารนะคะ ก็คือพระนอน เอ่อ เดี๋ยวนะ กำลังจะบอกอย่างนี้ว่าที่มาของพระนอนคืออย่างนี้ค่ะทุกคน สมัยก่อนพุทธกาลเนี่ยนะคะ ทุกคน ตั้งแต่ก่อนที่เราจะขึ้นศาสนาพุทธเนี่ยนะคะ ปีพุทธศักราชหนึ่งน่ะ จนมาถึงทุกวันนี้ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยนะคะ หลังจากพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยเราไม่มีพุทธรูปนะคะ ไม่มีพุทธรูปกราบไหว้นะ ใช้สัญลักษณ์อื่นๆแทน กี้ได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ในตอนที่ทำเรื่องสถูปที่สารจีนะคะ ทีนี้เรามามีพุทธรูปตอนไหน หลังจากยุคพระเจ้าอโศกมาอีก เพราะมีข้อมูลสืบต่อสืบค้นนะคะ ที่เขามีหลักฐานให้เห็นนะว่า เอ่อ สถูปโบราณที่สารจีเนี่ย ที่อินเดียเนี่ย เพิ่งมามีพุทธรูปในยุคหลังจากพระเจ้าอโศกท่านสิ้นไปแล้ว เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งอ่ะ กี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ใช้พระพุทธรูปเนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วปางสายญาติคืออะไร ปางสายญาติเนี่ยมันเป็นที่มาอย่างนี้ค่ะทุกคน ตอนที่พระเจ้าจะปรินิพพานเนี่ยนะคะ ท่านทรงรู้องค์อะว่าจะปรินิพพานใช่ป่ะ เลยบอกกับพระอานนท์ว่าให้รีบเดินทางไปที่กุสินารานะคะ พอไปถึงก็ให้เตรียมที่สำหรับพระองค์จะทรงนอนลงนะคะ แล้วท่านก็ตรัสกับอานนท์ว่า หลังจากที่นอนไปแล้วนะคะ ท่านบอกว่าอานนท์เราจะไม่ลุกขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เหมือนรู้อะนะคะว่า จะ จะ จะไม่ไหวแล้ว คือพระองค์รู้ด้วยซ้ำว่านะ ว่าตอนที่ใกล้จะปรินิพพานเนี่ยป่วย ที่มีการฉันอาหารมื้อสุดท้ายไงใช่ไหม แล้วก็รีบเดินทางมากุสินารา เหตุผลของการเลือกเมืองนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ตอนที่นอนลงไปเนี่ยนะคะ มีการหันพระเศียรขององค์ท่านเนี่ยไปทางทิศอุดร ทิศอุดรคือทิศไหน ทิศเหนือ เห็นไหมคะ พระพุทธเจ้าตอนปรินิพพานเนี่ยหันศีรษะไปทาง หันพระเศียรไปทางทิศเหนือนะ แต่ถ้าเป็นเราเราเนี่ย พวกเราตายนะ พวกเราหันไปทางทิศตะวันตกใช่ไหม อ่า ไม่เหมือนกันนะคะ แล้ว อ่า พระหัตถ์เนี่ยนะคะ ก็วางอยู่บนพระเศียรแบบนั้น เห็นไหมคะ ปกติก็จะมีพระเขนยด้วย ก็คือหมอนถูกไหม นอนยาวไปอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วพระบาทก็จะวางชิดกันอย่างนี้ นี่คือการนอนของพระพุทธเจ้านะคะ เรียกว่า อนุฏฐานไสยานะคะ เป็นคำที่มีความหมายว่าการนอนที่จะไม่ลุกขึ้นมาอีกแล้วอะประมาณนี้นะคะ พุทธเจ้ายังตรัสต่อไปอีกนะคะ ว่าการนอนแบบนี้เป็นการนอนเฉพาะส่วนองค์ถูกไหมคะ แต่ว่าอย่างพวกมนุษย์อย่างพวกเราอย่างเงี้ย ใช่ไหมมนุษย์อย่างพวกเราเนี้ยถูกจัดเป็นอะไรหรือว่าเป็นเปรตนะคะ ทุกคนอย่าอย่าอย่าคิดว่าเอ้ยกี้ใช่เหรอใช่ คือพวกเราเนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน มีเลือดมีเนื้อใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเรานอนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนอนหงายกัน ใช่ไหมบางคนก็มีนอนตะแคงบ้าง แต่เราก็ยังนอนหงายถูกไหมแล้วเวลาตายเราก็นอนหงายตายถูกป่ะใครจะนอนตะแคงตายอ่ะไม่มีนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพวกที่มีเลือดน้อย นอนท่านอนหงายอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย พระองค์ท่านบอกว่าเป็นการนอนแบบพวกเปรตประมาณนี้ <laughs> กี้ยังนึกในใจเลยว่าตายแล้วกูเป็นเปรตแล้ววะเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือพวกราชสีห์หรือว่าสีหราชสิงห์นั่นแหละนะคะ พวกนี้ก็จะนอนแบบมีรูปแบบลักษณะของเขานะคะ คือเก็บหัวเก็บหางนะคะ แล้วก็ มันจะมีมันจะมี มีการอธิบายเกี่ยวกับสีหราชด้วยนะ ยาวมาก เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน แต่กี้แค่จะบอกให้ฟังเฉยๆว่าที่มาที่ไปของพระนอนเนี่ยนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยยุคนู่นคันธระ นะคะ ตั้งแต่ คิดเอ่อเขาเรียกอะไรนะ พุทธศตวรรษที่หกที่เจ็ดอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปางเนี่ยก็เป็นปางหนึ่งในพระพุทธศาสเอ่อพระพุทธพระพุทธประวัติ ก็คือพระนอน ตอนที่พระองค์ท่านปรินิพพานเหมือนโอรู้องค์นะคะ ก็เลยออกมาเป็นปางเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ย่อยมาที่สุดแล้วนะคะ สั้นที่สุดแล้วด้วยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ รายละเอียดยิบย่อยเดี๋ยวกี้ลงให้ในคลิปนะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วเจอกันในปางต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ